ครึกครื้นขบวนแห่โบราณ ประเพณีแห่แขกขอขนมของชุมชนมุสลิม และนี่ก็คือขบวนแห่โบราณประเพณีแห่แขกขอขนมของชาวชุมชนมุสลิมท่าข้ามหยงสตาร์ ซึ่งที่เราเห็นอยู่นี้เป็นกิจกรรมงานย้อนวันวานเมืองเก่าท่าข้ามหยงสตาร์ทุ่งยาวครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคม 2566 ที่แหลมหยงสตาร์ ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ ซึ่งในขบวนจะประกอบด้วยเด็กชายที่จะเข้าพิธีสุนัตที่แต่งกายในชุดตามแบบชาวมาลายูสีสันสวยงาม ร่วมขบวนแห่ร้องรำตามทำนองเพลงหรือบทกลอน ไปยังบ้านเรือนเพื่อขอขนมและเงินเมื่อได้รับแล้ว ผู้ร่วมขบวนจะกล่าวบทกลอนอวยพรเช่น ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีโชคลาภ ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้กับผู้ใหญ่ดี ชาวบ้านที่ร่วมขบวนบอกว่าขบวนแห่ดังกล่าวแบ่งเป็น 3 ชุดคือ แห่ประเพณีขอขนม เป็นประเพณีสืบทอดกันมาของชาวมุสลิมชุมชนบ้านตันหยงสตาร์นั่นเอง ที่มีขึ้นในค่ำคืนก่อนวันฮารีรายอ เนื่องจากในอดีตเมื่อใกล้ถึงวันตรุษพี่น้องมุสลิมแทบทุกๆบ้านจะทำขนมพื้นบ้านหลากหลายชนิด พอตกตอนพลบค่ำเหล่าผู้ชายในหมู่บ้านรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ขบวนเดินตระเวนขอขนมไปตามบ้านต่างๆ ในระหว่างเคลื่อนขบวนก็มีการร้องรำทำเพลงกันเป็นที่สนุกสนานครื้นเครงค่ะ ซึ่งประเพณีแห่แขกหรือเข้าสุนัต การเข้าสุนัตของมุสลิมบ้านตันหยงสตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์คือก่อนตัดแขก1วัน โดยจะมีการทำบุญเลี้ยงแขก ซึ่งในช่วงตอนเย็นจะมีการรักแขกหรือแห่แขกโดยนำเด็กที่จะตัดมาแต่งหน้าตาสวมเสื้อผ้าตามแบบมลายู พร้อมประดับประดาให้เด็กอย่างสวยงาม แล้วทำการแห่เป็นขบวนโดยอาจให้นั่งคล่อมคอผู้ใหญ่ นั่งบนรถยนต์ หรืออาจจะสร้างเป็นเกี้ยวคานหาม ซึ่งมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม แล้วเคลื่อนขบวนแห่ไปตามหมู่บ้าน ซึ่งขบวนแห่กลองมาลายูเป็นวงมโหรีของชุมชนตันหยงสตาร์ที่สืบทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ประกอบด้วยกลองมาลายูไวโอลิน หรือปี่ชวาโมง กรับฉิ่ง ใช้สำหรับบรรเลงเพลงเดินนำหน้าขบวนในงานประเพณีหรืองานรื่นเริงต่างๆ เช่นขบวนแห่ขันหมาก ขบวนแห่แขก ขบวนของนม และรองแงงตันหยงสตาร์เป็นศิลปะพื้นบ้านที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะทั้งความไพเราะของจังหวะดนตรีและท่าทางของการร่ายรำที่ยังคงสืบทอดมาสู่ลูกหลานจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โดยพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะ นายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าท่าข้าม ยงสตาร์ทุ่งยาว ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรัง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยว และบริการในพื้นที่ชุมชนเมืองเก่าจังหวัดตรัง ให้กลับมาคึกคักอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยวแก่จังหวัดตรัง ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งยังเป็นการร่วมกันอนุรักษ์เมืองเก่าและสืบทอดวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของจังหวัดตรัง ให้คงอยู่คู่กับจังหวัดตรังต่อไป และเพื่อกระจายรายได้สู่ฐานรากตามนโยบายของรัฐบาลตามลำดับ ซึ่งการจัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าท่าข้ามหยงสตาร์ทุ่งยาวในครั้งนี้นะคะ มีร้านค้าในท้องถิ่นจำนวน 30 ร้านค้า และร้านค้าทั่วไปอีก 100 ร้านค้า ทั้งยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นตลอดการจัดงาน การสาธิตอาหารพื้นถิ่นโบราณและให้ชิมฟรี อย่างเช่น 1. แกงตูมี่ ตันหยงสตาร์ โดยการนำเครื่องแกงและหอมกระเทียมขิงหั่นฝอย ผัดน้ำมันพอหอมแล้วนำเครื่องแกงที่ผัดแล้วใส่ลงไปในหม้อ แกงละลายให้เข้ากัน พร้อมใส่ส้มแขกตั้งไฟจนใส่ปลากระมง มะเขือยาว ใบหมุยทอดใส่ลงไป เคี่ยวไฟจนสุก 2. แกงคั่วเครื่องไก่ตันหยงสตาร์ โดยการโขลกพริกกับเกลือให้ละเอียดใส่เครื่องแกงที่เหลือ โขลกต่อจนส่วนผสมเครื่องแกงทั้งหมดละเอียดเติมกะปิโขลกให้เข้ากันดี เตรียมไว้ใส่น้ำเปล่าลงหม้อเล็กน้อย ใส่เครื่องแกงลงผัดให้หอมใส่เนื้อไก่ลงผัดกับเครื่องแกง ใช้แรงพอเนื้อไก่สุก จึงเติมข่าและตะไคร้ปรุงรสด้วยน้ำปลาปิดไฟยกลงใส่ใบมะกรูดฉีกและพริกไทยอ่อน และ 3 ขนมยองกองซึ่งเป็นขนมหวานโบราณ มีส่วนผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำด่าง น้ำกะทิ น้ำตาล เกลือน้ำใบเตย จะหาทานได้ที่หยงสตาร์ที่นี่ที่เดียวค่ะ สำหรับชุมชนเมืองเก่าท่าข้ามหยงสตาร์ทุ่งยาวเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยพุทธอยู่ร่วมกันมาช้านาน ซึ่งเรื่องราวของวัฒนธรรมจึงมีการผสมผสานกัน อาหารการกินก็มีความหลากหลาย มีทั้งอาหารคาวหวาน อาหารมงคลตามคติความเชื่อตามแบบชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยมุสลิม และไทยพุทธอีกด้วยค่ะ ทางนี้หากใครที่สนใจจะมาเที่ยวงานย้อนวันวานเมืองเก่าท่าข้ามหยงสตาร์ทุ่งยาวนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวงานกันได้นะคะ งานจะมีไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้ค่ะ Trangstory รายงาน